สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel และเมนูชาเลมอน ลี่จะทำทั้งชาดำเลมอนและชาไทยเลมอน แก้ว สิบหก และ ยี่สิบสอง ออนซ์ ก่อนจะสไลด์เลมอนแบบนี้เราจะไปวิธีการล้างแบบคร่าวๆ ขัดผิวเลมอนด้วยเบกกิ้งโซดาหรือว่าเกลือเม็ดใหญ่ ขัดให้ทั่วแล้วก็เอาไปล้างน้ำหนึ่งรอบ จากนั้นเอามาแช่เบกกิ้งโซดาอีก สิบห้า นาที แล้วไปล้างผ่านน้ำอีก สาม รอบ ใครอยากดูวิธีล้างแบบละเอียดให้ไปดูในคลิปเก่าที่หน้าปกคลิปเป็นแบบนี้ได้ค่ะ ในส่วนคลิปนี้เราจะข้ามไปขั้นตอนการชงเลย หั่นสไลด์เลมอนให้ความหนาประมาณ สองถึงสาม มิลต่อชิ้น แกะเม็ดออกให้หมดก่อนนำมาชงด้วย แก้ว สิบหก ออนซ์เราจะใส่ชาดำหรือว่าชาไต้หวันที่เพื่อนๆใช้ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำร้อน หนึ่งร้อยสิบ มิลลิลิตร ชักชา สี่ รอบ สูตรนี้เราจะไม่แช่ชาเลย เพราะว่าเป็นชาใสออกแนวชาผลไม้ไม่ใช่ชาใส่นมได้น้ำชา หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ในส่วนเลมอนแก้วนี้เราจะใส่แค่ สาม ชิ้น ให้ใส่เลมอนชิ้นใหญ่สลับกับชิ้นเล็กนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ไม้บดค็อกเทลในการบดเลมอน หรือเพื่อนๆไม่มีจะใช้ช้อนชงก็ได้ เลมอนแต่ละลูกเขาจะฉ่ำน้ำไม่เท่ากันนะ ลูกนี้น้ำค่อนข้างเยอะ จากนั้นตามด้วยน้ำเย็น สี่สิบ มิลลิลิตร แล้วก็ใส่น้ำเชื่อม ยี่สิบห้า มิลลิลิตร สูตรนี้ลี่ทำรสเปรี้ยวนำหวานน้อย แต่ถ้าใครชอบหวานมากหวานนำให้เพิ่มน้ำเชื่อม ห้าถึงสิบ มิลลิลิตร ใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วแล้วตามด้วยชาไต้หวันเทบนรอบแก้วช้าๆแบบนี้ หรือจะไม่เทแยกชั้นก็ได้ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟรสกลมกล่อม ไปต่อที่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ลี่จะใช้ชาไทย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ หรือเพื่อนๆจะใช้ชาดำเหมือนเมื่อกี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำร้อน หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร ชักชา สี่ รอบ เหมือนเดิมค่ะ เราจะไม่แช่ชาเลย ยกถุงกรองชาสูงๆ ชาจะได้หอมๆ ให้ได้น้ำชาที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร แล้วก็มาใส่เลมอนแก้วนี้เราจะใช้ทั้งหมด สี่ ชิ้น เอาชิ้นใหญ่เล็กสลับกันเหมือนเดิม เลมอนเป็นลูกๆที่ยังไม่ได้หั่นที่เราล้างใส่ตู้เย็นไว้แล้ว ตอนจะเอามาใช้ไม่ต้องล้างซ้ำนะคะ สามารถหั่นใช้ได้เลย ใส่น้ำเย็น ห้าสิบห้า มิลลิลิตร น้ำเชื่อม สามสิบห้า มิลลิลิตร หรือถ้าใครชอบหวานนำก็เพิ่มน้ำเชื่อมอีก ห้าถึงสิบ มิลลิลิตร สูตรวันนี้ลี่จะทำให้รสชาติของเลมอนเด่นที่สุดนะคะ ไม่ทำรสชาเข้มมากหรือเข้มนำเกินไป จะทำรสชาแบบละมุนดื่มง่ายๆ รสเปรี้ยวนำและตามด้วยรสหวาน ส่วนรสชาก็จะกลางๆ แต่ถ้าใครชอบรสชานำให้เพิ่มปริมาณชา ชอบรสหวานนำก็เพิ่มน้ำเชื่อม จะไม่ทำรสสัมผัสของชาที่ติดฝาดเลย แต่ว่าดื่มแล้วรู้ได้อยู่ค่ะ ว่าแก้วนี้ใช้น้ำชาไม่ได้ใช้น้ำเปล่า ส่วนตัวชอบชาไทยมากกว่านะ กลิ่นชาเขาแบบหอมๆฟุ้งๆมากกว่า หรืออาจเป็นเพราะส่วนตัวเราติดชาไทยก็เลยลำเอียงนิดนึง แล้วเพื่อนๆไปทำชอบแก้วไหนมากกว่า คอมเมนต์บอกได้นะคะ ถ้าผสมรวมกันแต่แรกก็จะได้น้ำชาสีแบบนี้ตอนเสิร์ฟลูกค้าเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้เหมือนเดิม ครั้งหน้าเจอกันจ้า